นะครับหัวคิวพี่เมียโป นี่พี่หลุยทำหัวคิว เอา อ่านี่มาดูการติดหัวคิวของพี่หลุยชวนชื่น หัวพี่เมียโปจะหัวขนาดสิบเอ็ดมิลนะจะสามารถติดได้สบายแล้วก็จะสามารถเอามาแต่งได้สบายเลยนะเพราะว่าจะเกินทองเหลืองอ่าจะแต่ง
เกินนิดนึง
อ่าจะติดไม่ลำบากเนาะ
ถ้าเป็นหัวสิบมิลนะฮะ
อาจจะลำบากหน่อยนะอ่านี้
ใช่
มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับโอ้โห ดูนะ พี่เมียโป ติดได้ทุกแต่งได้ทุกทรง
ได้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 
ดูดู แฟบโอ้โห ไง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเป็นหัวเห็ดแล้วนะอันนี้หัวเห็ดเนาะ
ใช่เห็ดนิดนิด
หัวเห็ด
เห็ดนิดนิด
เห็ดนิดๆนะอ่า